French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
Leçon numéro vingt-deux. Les temps de l'indicatif. Conjugaison à l'imparfait. Tense กาลเวลาในโหมด l'indicatif การผันกริยา à l'imparfait สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะคะ เกือบ สอง อาทิตย์ เพราะว่าเราเตรียมบทเรียนสำหรับเอ่อ les temps de l'indicatif คือมันมีข้อมูลเยอะเราและเราต้องเตรียมการเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปเลยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหลาย tense มาก มันจะไม่สามารถจบได้ในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยติดตามกันไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายหลาย tense ที่ต้องเรียนในหมวดนี้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit เราขอแนะนำให้ไปฟังบทเรียนเก่าๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป วันนี้ก็เริ่มเรียนจากภาพรวมของเอ่อ les temps de l'indicatif แล้วก็เรียนการผันกริยา tense l'imparfait นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
Grammaire.
Les temps de l'indicatif tense ในโหมด l'indicatif ก็คือเอ่อ tense ถ้าแปลเป็นไทยก็เอ่อกาลเวลาในเอ่ออดีตปัจจุบันอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะมีโหมดปกติเนี่ยเขาเรียกว่าโหมด indicatif ก็คือไว้บอกเล่าเหตุการณ์ในช่วงเวลาต่างๆ อดีตปัจจุบันอนาคตในโหมดปกติ คือโหมดที่เกิดขึ้นจริงในในในทั่วไปอะค่ะ คือมันจะมีโหมดที่แบบว่าเป็นมโนภาพ เป็นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น หรือถ้าฉันเป็นอย่างนี้ ฉันฝันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะใช้อีกโหมดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่โหมด indicatif นะคะ indicatif เนี่ยจริงๆมี แปด tense นะคะ มี แปด มี แปด ตอง แปด เวลา ก็คือมี สาม สี่ tense แล้วก็มีเออเป็น composé อีก สี่ tense composé นี่ก็คือเป็น tense ที่ประกอบด้วย สอง ส่วน เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันนะคะ วันนี้เราจะเรียน le temps simple ก่อน ก็คือเป็น tense สี่ tense ปกติใน indicatif ก่อน เริ่มกันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็ le présent. Le présent de l'indicatif est le temps de base. Il rapporte les actions principales. ก็คือใช้สำหรับเหตุการณ์พื้นฐานในกาลเวลาปัจจุบัน แล้วก็เป็นเอ่อ เอ่อ action ปกติ action ที่เป็น main ของ main ของเหตุการณ์เรื่องราวที่เรากล่าวถึงนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อ present tense ในภาษาอังกฤษนะคะ present simple เคยเรียนกันมาในบทเรียนก่อนๆ ตั้งแต่บทแรกถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราพูดเนี่ย เราเราจะใช้เอ่อ present หรือ présent อย่างเดียวเลย พยายามจะไม่ใช้ tense อื่นๆ เพราะว่ามันเป็น tense แรกที่ทุกคนควรรู้จัก แล้วก็ conjugaison การผันกริยาเนี่ย เราก็เคยอธิบายไปแล้ว เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เราเคยอธิบายไปแล้วในการผันกริยาของ présent ก็คืออันนี้ค่ะ tense เนี้ยค่ะ present simple ในภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะ เอ่อ ส่วนที่สอง tense ที่สองของ temps simple ก็คือ l'imparfait. À l'oral, on emploie l'imparfait pour rapporter des actions passées durables et terminées, ainsi que pour exprimer une demande de façon polie. À l'écrit, il rapporte ce qui dure. Il est complémentaire avec le passé simple. ก็คือ l'imparfait เนี่ยนะคะใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ดำเนินไปในช่วงเวลาหนึ่งในอดีต หรือเล่ากิจวัตรในอดีต คือแบบเป็นการเวลาที่ดำเนินไปอะค่ะ เราจะใช้ imparfait เดี๋ยวเราเดี๋ยวพอเรารู้จักทุก tense แล้วเนี่ย เราจะทำการเปรียบเทียบแล้วก็ยกตัวอย่างประกอบกันนะคะ ว่าอย่างไหนควรใช้ tense ไหนนะคะ tense ที่สามนะคะ le passé simple. Dans le récit écrit au passé, le passé simple sert à rapporter les actions ponctuelles, uniques et successives. Avec l'imparfait, c'est le temps de base du récit. ก็คือภาษาเขียนสำหรับเหตุการณ์ที่ดำเนินไปในช่วงเวลาหนึ่งในอดีตนะคะ คือถ้าเทียบกับ l'imparfait ก็คือคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นภาษาเขียน récit R E accent aigu C I T récit un récit อันนี้คือเหมือนกับเป็น text นะคะ เป็น text เป็นข้อความอะไรเงี้ย ถ้าเป็นภาษาเขียนเนี่ย เขาก็จะใช้ passé simple แทน l'imparfait tense ที่สี่ tense สุดท้ายของ le temps simple นะคะ ก็คือ le futur simple. Le futur simple sert à exprimer des actions futures. ก็คือใช้สำหรับเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแน่ ๆ หรือว่าจะทำแน่ ๆ ในอนาคต คือไม่ได้มโนนะคะ indicatif นี่จะเป็นโหมดทั่วไปที่จะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นแล้วหรือว่ากำลังเกิด แล้วก็ไม่ใช่มโนไม่ได้ฝันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็น indicatif ขอสรุปสั้นๆ เพื่อทบทวนความเข้าใจก่อนที่จะข้ามไป เอ่อ conjugaison นะคะ Les les temps de l'indicatif เนี่ยก็คือเป็นกาลปกติกอไก่สระอาลอลิงนะคะ กาลเวลาปกติที่ มีทั้งปัจจุบันอดีตที่ทำไปแล้วแล้วก็อนาคต ใน ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่คือกลุ่ม simple les temps simples กับ les temps composés ใน temps simple ก็จะมีสี่ tense นะคะ มี le présent le passé simple l'imparfait แล้วก็ futur simple ส่วน temps composé ก็มีอีกสี่ tense แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเรียนกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ก็รู้จักภาพรวม les temps de l'indicatif กันแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปเรียนเรื่องการผันกริยา conjugaison ในกาลเวลาที่ต่างๆกันนะคะ ก็มี le présent l'imparfait le passé simple แล้วก็ le futur simple แต่ว่าเราก็คงจะแยกเป็นคลิปที่ต่างๆกันออกไปนะคะ เพราะว่ามันคงจะยาวพอสมควร งั้น เอ่อ เดี๋ยววันนี้เราคงจะเริ่มจาก l'imparfait เพราะว่า le présent เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเราเคยเรียนกันไปแล้ว
Conjugaison.
Comment conjuguer un verbe à l'imparfait de l'indicatif? การผันกริยา อดีตกาล l'imparfait โหมด l'indicatif นะคะ ก็ การผันกริยาในในทุก tense นะคะ ก็จะต้องมี radical radical ก็คือตัวที่เป็นข้างหน้าที่เป็นเบสพื้นฐานน่ะนะคะ มาดูกันนะคะว่า l'imparfait มี radical ยังไงบ้าง ที่จะช่วยในการจำได้ง่ายๆนะคะ ข้อสังเกตแรกนะคะ Chaque verbe a un seul radical à l'imparfait เช่น ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็น verbe savoir ที่แปลว่ารู้อะนะคะ à l'infinitif savoir เขียนงี้นะคะ S A V O I R savoir radical ก็คือตัวนำหน้าตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ในที่นี้ก็จะเห็นว่าเป็น S A V นะคะสำหรับ verbe savoir เอกพจน์บุรุษที่หนึ่งก็เป็น je savais เอกพจน์บุรุษที่สอง tu savais เอกพจน์บุรุษที่สาม il savait elle savait พหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง nous avions พหูพจน์บุรุษที่สอง vous aviez พหูพจน์บุรุษที่สาม il savait elle savait จะสังเกตเห็นว่า je savais tu savais il singulier savait il au pluriel savait เขียนเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ เพราะว่ามันที่เขียนไม่เหมือนกันก็เพราะว่ามันมีเอ่อ terminaison ตัวลงท้ายที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องจำเดี๋ยวเราไปดูในข้อสังเกตถัดๆไปนะคะ ข้อสังเกตที่สองนะคะ Pour tous les verbes sauf pour être, ce radical est le même que celui de la première personne du pluriel du présent de l'indicatif. ก็คือสำหรับทุกกริยาเลยนะคะ อันนี้จำง่ายเนอะทุกกริยาเลยยกเว้น verbe être radical เอ่อข้อแรกนี่คือ radical เหมือนกันทุกเอ่อเอ่อทุกประธานเลยนะคะ อันนี้ยังจำง่ายเข้าไปอีกคือใช้เอ่อสามารถดูได้คือคือไม่มีกริยาพิเศษเลย มีแค่ตัวเดียวคือกริยา être นอกนั้นเนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากเอ่อ radical ของประธานพหูพจน์บุรุษที่หนึ่งพหูพจน์นะคะก็คือคำว่า nous ค่ะ ถ้า nous ใช้ radical ตัวไหนเราก็สามารถดึงมาใช้ได้เลยใน imparfait นะคะ อันนี้สำหรับ radical สำหรับ nous ในเอ่อ le temps présent de l'indicatif นะคะ ซึ่งเราเคยเรียนไปแล้ว อย่างเช่นนะคะกริยา aimer R E M E R เอ่อ radical ของเอ่อประธานพหูพจน์บุรุษที่หนึ่งประธาน nous เนี่ยนะคะ ในเอ่อ le temps présent de l'indicatif ก็คือ aimons R E M O N S aimons radical คือ R E M นะคะ เห็นไหมคะ เราทำเป็นตารางไว้นะคะ R E M ดังนั้นก็ดึงดึง radical นี้มาใช้กับ l'imparfait ได้เลย ก็กลายเป็น j'aimais ก็คือเป็น je aimais นะคะ แต่ว่าลดรูปเป็น j'aimais ตัวอย่างที่สองนะคะ finir สำหรับ nous ก็คือ nous finissons radical ก็คือ F E N E S S นะคะ ก็เอามาใช้ใน imparfait ได้เลย je finissais F E N E S S นะคะ ใช้ radical นี้กับทุกตัวใน au temps l'imparfait นะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะกริยา prendre nous prenons radical คืออะไรก็คือ P R E N P R E N นะคะ ก็เอามาใช้ใน l'imparfait ก็กลายเป็น je prenais ต่อไปมาดูข้อควรระวังนะคะ Dans les verbes en C E R et les verbes en G E R, on écrit C C D et G E devant R I S, R I T, R I N T, sinon la prononciation change. ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วย C E R เราจะต้องเออตัว radical เนี่ย คือถ้าปกติ radical มันจะจบที่ตัว C นะคะ แต่เราจะต้องเปลี่ยนเป็น C C D เปลี่ยนจาก C เป็น C C D แล้วก็กริยาที่ลงท้ายด้วย G E R ก็เหมือนกันคือถ้า radical มันจบตรงด้วยตัว J เราก็จะต้องเติม E เข้าไปกลายเป็น J E ดูตัวอย่างนะคะกริยา rincer เพราะฉะนั้น radical มันจะเป็น R I N C แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าในโหมด l'indicatif เนี่ย terminaison บางตัวเนี่ยมันจะเป็น R I S R I T R I N T อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่า terminaison ขึ้นต้นด้วยตัว R เนี่ย มันจะออกเสียงไม่ได้ มันจะออกเสียงเป็นเกเกตัว C เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นเกดังนั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็น C C D เพื่อให้มันออกเสียงเป็น S ก็กลายเป็น je rinçais tu rinçais il rinçait elle rinçait แล้วก็ il elle au pluriel rinçait แต่ nous เนี่ยทำไมเราถึงคงตัว C ไว้ได้ แล้วก็ vous เหมือนกัน เราคงตัว C ไว้ได้ เพราะว่าตัว C เนี่ยถ้ามันตามด้วยเออสระที่เป็นตัว e ตัว e เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นเซโดยธรรมชาติมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็คงรูปไปได้เป็น nous rincions vous rinciez นะคะ เหมือนกันนะคะกริยา plonger เป็นกริยาที่ลงท้ายด้วย J E R ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันตัว J ถ้าเกิดว่าตามด้วยตัว R ตัว O เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นเกแต่ถ้าเกิดว่าตามด้วยตัว E ตัว E จะออกเสียงเป็น J ดังนั้น nous plongions มันมันเป็นเอ่อ terminaison ที่เป็นตามด้วย E O N S กับ vous นี่เป็น E E Z มันออกเสียงได้ไม่มีปัญหานะคะ เราก็คงรู้ไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น terminaison ที่เป็น R E S R E T R E N T ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเป็น J E เนี่ย เราจะออกเสียงเป็นเกิดมันมันก็จะไม่ได้ ดังนั้น radical เราก็ต้องเป็น J E นะคะ คือต้องเติมตัว E เข้าไป ต่อไปมาดู les terminaisons นะคะสำหรับเอ่อ l'imparfait นะคะ ง่ายๆ อันนี้จำแค่จำเป็นชุดเอาไว้แค่นั้นง่ายๆ จบไม่มีข้อแม้นะคะ ก็ไปเติมต่อจาก radical ซึ่งซึ่งมีกฎที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อตะกี้นะคะ เราก็ไปตามกฎดังว่าไป Terminaison ก็มีดังนี้นะคะ Pour tous les verbes, les terminaisons sont R I S R I S R I T I O N S I E Z R I E N T ก็คือสำหรับประธานเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง je นะคะ terminaison จะเป็น R I S เสมอนะคะ ถ้าเป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่สอง tu terminaison ก็เป็น R I S ประธานเอกพจน์บุรุษที่สาม il elle ก็ terminaison ก็เป็น R I T ประธานพหูพจน์บุรุษที่หนึ่ง nous terminaison เป็น I O N S นะคะ ประธานพหูพจน์บุรุษที่สอง vous terminaison เป็น I E Z ประธานพหูพจน์บุรุษที่สาม il au pluriel elle au pluriel terminaison เป็น R I E N T นะคะ ก็จะกลายเป็นอย่างเช่น ถ้าเป็นกริยา lire นะคะ L I R E lire เอ่อ radical เป็น L E S นะคะ ต้องนึกถึงประธาน nous au présent à l'indicatif คือ nous lisons นะคะ L I S O N S nous lisons ดังนั้นเราก็ต้องเก็บ radical ของ nous เอาไว้ก็คือ L E S ถูกไหมคะ L E S ดังนั้นมารวมกับ terminaison ดังว่าที่ต้องจำเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็น je lisais tu lisais elle lisait nous lisions vous lisiez ils lisaient Lisais นี่ออกเสียงเหมือนกัน สี่ ตัวเลยนะคะ สี่ ประธานเลยนะคะ แต่เขียนไม่เหมือนกันดูดีๆนะคะ R E S R E S R I T R I E N T นะคะ มาดูข้อสังเกตพิเศษนะคะ Cas particulier ก็ Parfois le radical se termine par i. Avec nous et vous, il faut ajouter I O N S ou I E Z. Il y a donc deux i à l'imparfait pour ces verbes. ก็คือบางทีเนี่ยกริยาบางตัวเนี่ยเอ่อ radical มันจะเอ่อสิ้นสุดตรงตัว e มันลงท้ายด้วยตัว e อย่างเงี้ย แล้วเอ่อ terminaison ของประธาน nous กับ vous เนี่ย มันเป็น I O N S กับ I E Z ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยไปชนกับ radical ซึ่งเป็นลงท้ายด้วยตัว e อยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นมี e สองตัวก็เก็บ e ไว้นะคะ ไม่เป็นไรก็ให้มันเป็น e สองตัวไป อย่างเช่น เอ่อกริยา rire.
Radical ก็จะเป็น R I R I นะคะ มาเจอกับเอ่อ terminaison I O N S ก็กลายเป็น nous rions R I I O N S นะคะ ก็เก็บ e ไว้สองตัวเลย vous riez R I I E Z ก็เหมือนกันเก็บ e ไว้ทั้งสองตัวนะคะ ไม่มีปัญหา ก็การผันกริยา à l'imparfait ก็จบเท่านี้นะคะ ก็อ่านทบทวนนะคะ แล้วก็จำไปเรื่อยๆ มันก็เดี๋ยวก็จะชินกันไปเองนะคะ มันก็จะยุ่งยากหน่อยตอนแรกๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ชินกันไปเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดบทเรียนไว้แล้วก็ print out ออกมาดูได้สม่ำเสมอ ต่อไปมาดูตารางการผันกริยา conjugaison สำหรับ หก tense ในโหมด l'indicatif นะคะ จริงๆ อย่างที่พูดไปตอนแรก l'indicatif มีทั้งหมด แปด tense นะคะ แต่เราเห็นว่าที่ใช้บ่อยๆ และเราเห็นประจำมีอยู่เท่านี้ค่ะ หก tense สอง tense อีกอีก สอง tense ที่เหลือเนี่ยขอยอมรับว่าเราเองไม่ค่อยรู้จักนะคะ คือไม่เรียกว่าไม่เคยใช้อะค่ะ เราไม่ได้ใช้อะเราก็ขอสอนและก็อธิบายเท่าที่เราใช้นะคะ ก็มีดังนี้นะคะ Le temps simple ก็มีอยู่ สี่ tense นะคะ Le présent, le futur simple, l'imparfait, le passé simple ส่วน le temps composé เราก็จะพูดถึงในคลิปต่อๆไปนะคะ ในช่วง สองสาม คลิปเนี้ยนะคะ ก็มี passé composé, plus que parfait ตาราง conjugaison วันนี้ สอง ตัวแรกที่เราเลือกมาก็คือเป็น verbe irrégulier เป็นกริยาที่เป็น auxiliaire ด้วยนะคะ ซึ่งเอ่อคือ être กับ avoir นะคะ ที่ต้องเรียนเอ่อ auxiliaire ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราจะไปเรียน le temps composé เนี่ย มันจะต้องใช้ auxiliaire นะคะ ดังนั้น สอง ตัวนี้จะต้องจำให้ได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องจำนะคะ ว่ามันผันกับ tense ไหนผันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ aller ก็คือเป็นกริยา irrégulier ด้วย คือมันเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆอะค่ะ มันต้องจำเยอะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก verbe être à l'imparfait นะคะ วันนี้เราจะดูเฉพาะ l'imparfait ช่องที่ สาม นะคะ J'étais E accent aigu T A I S นะคะ Tu étais เขียนเหมือนกันนะคะ ลงท้ายด้วย R I S Il elle était ออกเสียงเหมือนกันแต่ลงท้ายด้วย R I T นะคะ เอ่อ terminaison นะคะ ไม่เหมือนกัน R I S R I S R I T Nous étions Vous étiez, ils étaient, elles étaient. มาดูกริยา avoir นะคะ verbe avoir à l'imparfait j'avais A V A I S tu avais A V A I S เหมือนกันนะคะ il avait อันนี้เป็น A V A I T นะคะ nous avions vous aviez ils avaient เป็น A V A I E N T นะคะ กริยาตัวที่สามนะคะ verbe aller ดูช่องที่สามเหมือนเดิม l'imparfait นะคะ j'allais A L L A I S tu allais A L L A I S il allait A L L A I T nous allions vous alliez ils allaient A L L A I E N T นะคะ มีบางตัวออกเสียงเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่ว่า terminaison เขียนไม่เหมือนกันนะคะ R E S R E S R E T แล้วก็ au pluriel เป็น R I E N T นะคะ มาดูกริยาตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราเลือกเอ่อ verbe manger เป็นกริยากลุ่มที่หนึ่งลงท้ายด้วย E R นะคะ ดูช่องที่สามเหมือนเดิม l'imparfait je mangeais tu mangeais il mangeait nous mangions vous mangiez ils mangeaient elles mangeaient จะเห็นว่าประธานเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พหูพจน์บุรุษที่สามออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่ามีterminaison ที่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ดูดีๆนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นเรียนใน l'indicatif เหมือนเดิม แต่ว่าก็จะเป็นอีก tense หนึ่ง อาจจะเป็น passé simple เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดาวน์โหลดบทเรียนมาทบทวนกันนะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.